อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในช่วง MuslimTour ค่ะ ดิฉันฟาริดาจุนธีระกับการรับหน้าที่เป็นพิธีกรครั้งแรก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พัฒนาการ สามสิบ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่ร้าน Love Meat Eat Me ค่ะ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับบังอาลีหวังผลค่ะ เจ้าของร้าน Love Meat Eat Me ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
มุสลามครับ
เมื่อกี้ฟ้านะคะ ได้เดินเข้ามาในร้านเนี่ยก็สังเกตเห็นบรรยากาศเนี่ยโอ้โหน่าเข้ามานั่งทานมากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่าบังมีดีไซน์หรือว่ามีแนวคิดยังไงในการออกแบบร้านหรือค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วผมอยากทำร้านอาหารมุสลิมที่สะอาดสะอาดบรรยากาศดีๆนะครับ
อืม
แล้วก็คือเราไปทานอาหารร้านอื่นๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเรามีร้านของเราสักร้านหนึ่งเนี่ยเราอยากให้บรรยากาศของเราขาวสะอาดโล่งแล้วก็บรรยากาศดีมีต้นมงต้นไม้ข้างนอกอะไรเงี้ยครับเราก็เลย
อืม
มองว่าเออถ้าเราอยากได้ร้านขาวๆสว่างๆโล่งๆเราก็เลยเลือกดีไซน์นี้ขึ้นมาทำร้านนะครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้บังได้ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับร้านอาหารหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับอ่าธุรกิจที่ผมทำอยู่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งภายในออกแบบ
อืม ค่ะ
แล้วก็สร้างสิ่งสิ่งปลูกสร้างก็คือพวกสถาปนิกงาน interior ประมาณนี้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วเออแล้วคิดยังไงคะถึงได้มาทำร้านนี้ค่ะ
อ๋อก็อย่างที่บอกครับคือ เวลาเราไป เดินทางหรือไปไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ร้านอาหารมุสลิมค่อนข้างหายากเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำสักร้านหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อเป็นเป็นอาหารที่เราชอบ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเอ่อเราอยากจะทำร้านอาหารประเภทนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็อยากจะทำธุรกิจให้น้องๆเขาดูแลต่อๆไปอีกอีกอีก
ค่ะ คือเป็นธุรกิจครอบครัวด้วยด้วยอ๋อค่ะ
อีกอีกธุรกิจอีกหนึ่ง ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับก็เหมือนกับว่าเราลองเลือกธุรกิจนี้เข้ามาอีกสักอันหนึ่งสักตัวหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วก็ให้น้องดูแลนะครับ
ค่ะเอ่อระยะเวลาที่เปิดมานานหรือยังอะคะ
เอาเปิดมาตั้งแต่ตุลาครับก็ประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะครับจากจนถึงวันนี้นะครับประมาณนะครับ
เดือน เดือนหนึ่งได้ ค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีลูกค้าที่กลับเข้ามาแล้วก็มี feedback ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติอาหารคือเรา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 ฟังคำติชมของลูกค้าของแต่ละคนนะครับบางคนชอบนี่ชอบนั่นไม่ชอบนี่ชอบนั่นเราก็ปรับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบในเรื่องของรสชาติอาหารเรานะครับ
อ๋อค่ะ อืมโอ้โห เห็นอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ ไม่ว่าไม่ทราบว่าวันนี้บังมีเมนูอะไรที่มาแนะนำท่านผู้ชมบ้างคะ
เอ่อจริงๆร้านของเราเนี่ยธุรกิจหลักของเราเนี่ยจะเกี่ยวกับเนื้อแล้วก็เราก็มองว่าชาบูเนี่ยเป็นตัวหลัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเอ่อเรามีซุปที่เป็นสูตรของทางร้านเราเองนะครับแล้วก็เราก็มี
ค่ะ
เนื้อที่เราใช้เนื้อคุณภาพที่ดีนะครับก็มีมีเนื้อโหนกเนื้อสันแล้วก็ริบอายนะครับแล้วยังมีชุดทะเล
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเนื้อก็จะมี มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีปลา มีกุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยในในเมนูก็จะมีส่วนอื่นๆด้วยอย่างเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวไก่หรือว่า มีมีหลากหลายครับในนั้นนะครับแล้วก็มีผักสดนี่คือนี่คือหนึ่งชุดที่เป็นหลักๆที่ที่เราขายนะครับรวมไปถึงน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของทางร้านเราเองนะครับแล้วก็มีทั้ง
อ๋อ ค่ะ
สุกี้นะครับอาจจะรสจัดหน่อยนะครับแล้วก็มีพอนสึสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็มีงาขาวอีกตัวหนึ่งก็ก็จะมีให้เลือกสาม
ค่ะ
สามตัว
แล้วคนนิยมรับประทานตัวไหนมากที่สุดคะ
นะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าชอบชอบตัวนี้มากคือตัวที่เป็นสุกี้น้ำสีส้มๆเนี่ยครับแล้วก็จะ
ซุกี้ ยก มาให้ดูหน่อยโอเค
เราก็มีความหลากหลายของของความที่เป็น love meat นะครับมันจะ มีเนื้อนะครับเราเราจะใช้เนื้อเข้าเข้ามาเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ไม่ได้ทานชาบูได้ทุกมื้อหรอกเราก็เลยมีแบบมื้อมื้ออื่นๆที่เป็นเบาๆเช่นสปาเกตตี้ซอสไก่ซอสเนื้อ
Love Meat ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นสูตรของทางร้านเราเองแล้วก็นอกจากก็จะมีสเต็กสเต็กก็จะมีสเต็กปลาสเต็กเนื้อนะครับ
อืม
สเต็กปลานี้จะเป็นซอสมะนาว
ค่ะ
นะครับก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกันเสิร์ฟพร้อม
แซลมอนนี่เป็นใช้วิธีย่างใช่ไหมคะ
ย่างครับย่างแล้วก็เสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายแล้วมีสลัด
ค่ะ ค่ะเป็นครีม
นะครับก็ซอสมะนาวส่วนถ้าเกิดเป็นสเต็กเนื้อเนี่ยจะเป็นซอสพริกไทยดำนะครับเราก็ใช้เนื้อ
ค่ะ อืม
ribeye เหมือนกันครับเสิร์ฟพร้อมสลัดแล้วก็เฟรนช์ฟรายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเบอร์เกอร์ก็คือตัวนี้เพิ่งเป็นเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งลงกับทางร้านก็คือเดือนนี้นะครับคือถ้ามาถ้ามาเดือนที่แล้วจะไม่เจอเบอร์เกอร์ก็จะใช้เนื้อเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ribeye เหมือนกันมาบดคลุกกับเครื่องเทศนะครับแล้วก็ทำเป็นเบอร์เกอร์ตัวนี้เสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายเหมือนกันนะครับซอสนี่ก็เป็นซอสที่สูตรทางร้านทางร้านเราเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะขออนุญาตบังชิมชาบูนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อืมขอบคุณค่ะโอ้โห น้ำซุปนี่ใสมากไม่ทราบว่ามีเทคนิคอะไรที่สามารถบอกท่านผู้ชมได้หรือเปล่าคะ
อ๋อเรา เราใช้ปลาโอแห้งนะครับแล้วก็มาต้มตามสูตรที่เราที่เราคิดนะครับแล้วก็กรองเอาเศษปลาโอออกเราจะเห็นว่ามันมันไม่ได้แล้วก็พอพอพอหลังจากที่เอากรองออกปุ๊บเราก็จะปรุงกับซอสนะครับคือตัวนี้จะไม่เค็ม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือต้มไปเท่าไหร่เท่าไหร่ทานเท่าไหร่มันก็จะไม่เค็มเราไปไปทานที่ญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่จะจะไม่ดำขนาดนั้นครับมันจะใสประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
โหนกครับตัวนี้โหนกนะครับ
โหนกนะคะ ก็คือ ทานเหมือนทั่วไปเลย
อ่าแกว่งแกว่งนิดนึงครับผม
โอเคค่ะ
อ่าทานได้แล้วครับ ก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงเพราะเนื้อมันหวานอยู่แล้วครับจุ่มในนี้มันก็จะกลมกล่อมพอดีครับผมช่วงของเดือนนี้ถ้าถ้าสั่งสั่งอาหารเกิน
อืม
หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆวันพุธเราลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับทุกๆพุธนะครับ
ค่ะ ค่ะทุกวันพุธนะคะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาที่อาหารอิตาเลียนกันบ้างค่ะเรามาดูกันที่เอ่ออันนี้อะไรนะคะ
ลองดู เป็นสเต็กแซลมอนซอสมะนาวครับ
สเต็กแซลมอนโอเคค่ะ
นะครับ
ขอเชิญบังกะลีรับประทานด้วยกัน
เชิญเลยครับวันนี้พาให้น้องทานเลยครับวันนี้
โอเค ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้ว
อ๋อมันตรงนี้
ต้องราดได้เลยครับนะครับ
ค่ะ โหราดได้เลย
ซอสเราเข้มข้นนิดนิดหน่อยครับนี่
ค่ะ เนื้อปลานี่คือปลาเลือกใหม่ทุกสดใหม่ทุกวันหรือว่า
เรามีเรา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 มีมีแหล่งที่ซื้อครับ
ค่ะ
ทุกวันแล้วก็แล้วก็เวลาเราย่างเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะครับแต่ว่าซอสมะนาวเนี่ยเราปรุงใหม่ทุกวัน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าซอสมันมันต้องใหม่นะครับ
อ๋อขออนุญาตชิมนะคะ
เชิญเลยครับ
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสนใจที่จะมาเนี่ยสามารถมาได้ยังไงบ้างคะ
ร้านเราเนี่ยอยู่อยู่ในซอยนะครับจริงๆเราถ้าถนนถนนเส้นพัฒนาการเนี่ยก็คือมาง่ายครับซอยสามสิบพัฒนาการซอยสามสิบเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ประมาณสักหกเจ็ดร้อยเมตรอยู่ทางขวามือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับป้ายสีส้มใหญ่มาก
ค่ะจุดเด่นเลยนะคะ
นะครับน่าจะน่าจะน่าจะไม่หลงครับ <laughs> อยู่ทางขวามือครับครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี Facebook ของทางร้านด้วยไหมคะ
มีครับมีครับก็ Face Facebook Fanpage ก็สะกดตามนี้เลยครับ
ค่ะ
Love Meat Eat Me ติดกันนะครับ
ค่ะ Love Meat Eat Me นะคะต้องขอขอบคุณร้าน Love Meat Eat Me มากๆเลยนะคะที่นำเมนูอร่อยๆมาให้ทางรายการของเราได้รับประทานกันค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านั้นรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะ